สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ พ่อกำลังคลุกข้าวกับไข่ตุ๋นนะคะ เดี๋ยวจะปั่นกับข้าวให้พ่อ แล้วก็พ่อมาคลุกข้าว แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ เฮ้ ใส่เสื้อสวยด้วยนะ สีแจ่มเชียว ฮ่าฮ่า เงยหน้ามาใจจ้าคนสวย เออ สวยนะเนี่ย เออ ชูสองนิ้วหน่อยที่หลังเดียวนะ เออ
เออ
สวยๆจ้า กินข้าวหรือกินขนมจีบจ้า
น้ำจี
เดี๋ยวแม่จะกินขนมจีบนะคะ ขนมจีบแม่ได้แล้วนะคะ นี่ขนมจีบของแม่
หอม หอมน้ำจี
หิวใช่ไหม หิวเปล่า หิวก็กินกับไข่ตุ๋นไปก่อน เดี๋ยวปั่นให้
ยังไม่หิว
หิวก็จิ๊บจิ๊บไข่ตุ๋นกับข้าว
ดูเขาซื้อเสื้อผ้าให้หนูใส่เอ้ยเดินได้ ใส่กับซื้อกระโปรงให้เด็กให้ให้หนูใส่
จิ๊บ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 อ่ะ ได้แล้วจ้า อืม
จริงๆลองพูดที่อย่างนี้เขาเรียกประชาธิปไตยใช่ไหมคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็คือไม่ชอบไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบ เขาจะต้องชอบอย่างที่พวกมึงชอบด้วยอย่างเงี้ยกูว่ามันไม่ใช่แล้ว เมื่อยนะพวกมึงโทรศัพท์ไลฟ์กูเมื่อยนะเนี่ยกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยกูรำคาญพวกมึง แล้วกูก็ไม่ใช่แบบมานั่งไลฟ์แบบพร่ำเพรื่อทุกวี่ทุกวัน มันไม่ใช่
เอาเอา
นานๆกูก็จะมาไลฟ์สักที
มามาเลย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 เดินมาเลย
กูไม่ได้มาพร่ำเพรื่อไลฟ์ทุกวัน มึงเข้าใจไหม
เดินมาครึ่งทางแล้ว
คือกูชอบแบบนี้กูเป็นแบบนี้ เอออันนี้มันก็เรื่องของกูมึงชอบแบบนั้นมึงเป็นแบบนั้นก็เรื่องของมึง เออใช่ป่ะแล้วกูก็ไม่เคยเข้าไปด่า
เมื่อวานปอกแล้วเสียไปครึ่งหนึ่งนะแม่
ใช่ไหม
ม่วงแม่
แต่บางบางครั้งเราก็ต้องแบบเออที่ เราแบบคอมเมนต์เนี่ย เราก็เคยคอมเมนต์ว่าเราก็มองว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้องนะเราแค่คอมเมนต์ว่าอันนี้อันนี้มันไม่ใช่นะมันต้องเป็นแบบนี้ ก็แค่นั้นเองต่างคนต่างเห็นไม่เหมือนกันก็แค่นั้นก็จบไป ไม่ใช่เขา เห็นต่างเขาไม่ชอบ ไม่ชอบพรรคที่พวกมึงเชียร์ ไม่ใช่มึงต้องไปด่าเขาด้วยมันกูว่ามันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย ปากก็เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเปล่าเปล่าแต่มาด่าคนอื่นเขา กูว่าประชาธิปไตยจอมปลอมนั่นแหละกูว่าอย่างเงี้ย ปากก็เรียกร้องหาประชาธิปไตยเรียกร้องหาแต่ประชาธิปไตยแต่มาด่าคนอื่นเขาแบบเนี้ยพิมพ์เข้ามาด่าคนอื่นเขาอะ ด่าคนที่เขาเห็นต่างไม่ชอบก็มาด่ามาว่าเขาอย่างเงี้ยกูว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตยที่แท้จริงก็คือกูชอบแบบนี้กูชอบแบบนี้ต่างคน เออต่างเออความคนละความคิด เราไม่มาด่ากันอะไรผิดอะไรถูก เราก็แลกเปลี่ยนความคิดกัน ไม่ใช่บอกมึงไม่ชอบไอ้เหี้ยมึงมาด่ากู กูว่าพวกมึง ทุกวันนี้นะ กูบอกให้นะทุกวันนี้กูมองพวกมึงเป็นแบบ
อ่ะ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 
ขำอ่ะ
ห้านาทีเลย
ทำอะไรแต่ละอย่างกูพากเลย เหมือนเหมือนคนที่ออกกฎหมายอ่ะ เหมือนคนที่ออกกฎหมายพอออกกฎหมายปุ๊บไปทำผิดซะเองแต่บอกว่าผมไม่รู้อันนี้ต้องติดคุกด้วยเหรอ คือมึงออกกฎหมายแต่มึงสักไปทำผิดกฎหมายอันนี้กูว่ามันไม่ใช่แล้ว แต่แต่คนที่เชียร์ก็โอ้ยอันนี้แค่สนับสนุน
เรื่อง
ชาวบ้านแต่กฎหมายบอกห้ามแบบนี้ก็คือแบบนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง วันอังคาร
อืม
วันนี้ไม่ได้กินยาขับปัสสาวะนะจ๊ะกินแต่น้ำอย่างเดียว
อืม พักกิน
พี่หลีเขาเขาเอาทักษิณนะ แม่ไม่เอา
ถ่ายคลิปอยู่
แม่ไม่เอา
มันถ่ายคลิปอยู่
<laughs>
ไอ้เครื่องนี้มันดูดเสียง
เขามาเข้าเลย เขาไปไปที่เข้าเลย
เคาะถ้วยยังเข้าเลย <laughs> อ้าวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เอ้ยสองมือสองอ้า เอ้ยสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ